โอละนอ เอาแล้วจังว่าคันสาธุ สาธุสาธุพุทธรัตนัง ธรรมรัตนังสังฆรัตนัง ล้วนแต่หนอพุทธังตลอดทั้งคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ ขันเจ้าที่เจ้าฐานขันเจ้าบ้านเจ้าเมืองขันเจ้าวัดเจ้าวา จ้างว่าสาธุเด้อพวกอาลัมมือนี้จงมาปกมาบัง จงมากังมาเลื่อมยามลำรอ โอ้ย ละน้อ พระคุณเอ๋ย อาเดินก่อนค่ะลุกขึ้นโยขึ้นย้อนฟอนซอยกันเด้อค่ะเด้อ เชิบเชิบ ละแม่นว่าคุณนายแม่นว่าคุณนายขันสาธุเด้อค่ะจะย่อมือไหว มือไหวคุณครูประสอนสั่งคุณครูบาสาลานออาจารย์ข้าจะยกใส่ก็ทวิละไว้วางเสียนเทียนขันหาขอนิมนต์ออกปองของอาจารย์สั่งไว้ก็เติมตังเติมแถมขอนั้นแล้วคอยแนมน้ำขา น้ำขาเจรจาจับใส่ไหลเด้อพอเด้อแม่ไหลออกมาดังน้ำยำเบาอย่าจนอีกอย่างหนึ่งฝูงมงคลมานี่คันนานาหนอใหญ่ไพนั่นแล้วไพได้ยินก่าวย่องคำโอ้โอ้น้ำคอนั่นแล้วคอยจำใจน้อมถนอมคุณเพียงพางบางที่เด้อบางที่เด็กหนุ่มน้อยหนุ่มน้อยสาวแสแก่สมคอนั่นแล้วคอยจิกกระจอดลมลงที่ทางเมือคุณนั่นเด้อนั่นเด้อคุณประสงค์องค์การนี้มาสามเณรน้อยมาคอยเลี้ยงอย่าไปเตรียมโตทุกทีในเด้อพอในคณะเมื่อนี้เมื่อนี้สิลำแย่งแข่งขันขุดน้ นั่นวนอยู่ในดินเอกคุณสิทธิ์นี่สนอคุณทำเวทมนต์ก็ตั้งให้มาบังมาเยี่ยมมาเยี่ยมไปเตรียมโตทุกสิ่งปิ้งคลาพระเจ้าดังโอรหันไหวทุกสละคุณพ่อบิดาคุณครูบาสารโนจอเนนมูเทนเวทอัลปะสยามผู้นั้นเวสภูมิเป็นใหญ่เมื่อนี้เด้อข้าประดับดอกไม้ ดอกไม้บูชาไว้แก่นธรรมทุกสิ่งลำสกลโลกศักดิ์สิทธิ์คอยมานิมิตแก่ตนโตค่ะคุณครูบาสารโนคุณอ คุณอคอยนำมาซอยได้ตกตามต้อยก็ถอยลาถ้าเสียถ้าเสียไปถอยลา ถ้าเสีย เอาไว้หาทางจอดทางลงค่ะ